ไม่เคยเห็นเกมแบบนี้มาก่อน
เป็นโลกดั้งเดิมที่งดงามมาก ทำแต่ละชาว
ตอนนี้เนื้อเรื่องนั้นได้ค่อยๆมีการคลายปมของตัวละครออกมาบ้างแล้ว ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ของยูโนะที่ในภายหลังเราก็ได้รับรู้ว่าตัวละครอย่างเขานั้นเป็นถึงราชวงศ์ของอาณาจักรสเปซกันเลยทีเดียว ซึ่งทางเรานั้นก็ต้องขอรอมานั่งค้นดูกันแหละครับว่าพ่อของแอสตานั้นคือใครกันแน่ เพราะเอาเข้าจริงๆแล้วเรื่องแบล็คโคลเวอร์นั้นก็น่าจะมีการเล่นเรื่องราวของพ่อแม่ไม่น้อยกันเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามผมก็มีความเชื่ออย่างชัดเจนเลยนะครับว่าพ่อของแอสตานั้นน่าจะไม่ใช่คนธรรมดารวมไปถึงน่าจะมีบทบาทสำคัญในเนื้อเรื่องในอนาคตอีกด้วยครับ ปริศนาที่ 2 ตัวตนที่แท้จริงของลิชิต้า หากใครนั้นดูเรื่องราวของแบ็คโคลเวอร์ในตอนท้ายๆมาแล้วเนี่ย อาจจะพอรับรู้ได้แล้วนะครับผมว่าลิชิต้าหรือแม่ของแอสตานั้น เธอนั้นมีพลังบางอย่างที่ทำให้ตัวของเธอนั้นสามารถดูดกลืนพลังงานชีวิตและพลังงานเวทไปได้นั่นเองครับ ซึ่งตอนแรกเรานะก็รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นส่วนน้อยที่เกิดมาบนโลก แล้วก็มีพลังนี้เกิดขึ้นนั่นเองครับ หรือว่าบางทีอาจจะเป็นคำสาปก็เป็นไปได้ แต่ในช่วง 3-4 วันที่ผ่านมานั้นเราได้ย้อนดูไปในช่วงภาควังหลวงแห่งเงาที่ได้มีการปรากฏตัวของเซเกรตนั่นแหละครับ มันก็ทำให้เราเห็นประโยคนึงซึ่งเป็นประโยคที่เกิดขึ้นในระหว่างที่เซเกรตนั้นได้ใช้พลังจากต่างมิติเขา และบอกว่าพลังเวทของเขานั้นนะครับสามารถดูดกลืนได้ทั้งพลังชีวิตและก็พลังเวทอีกด้วย ซึ่งมันนั้นก็มีความสามารถคล้ายคลึงกับพลังของลิชิต้าซะเหลือเกิน และอาจจะเป็นไปได้ว่าแท้จริงแล้วตัวตนของลิชิต้าและพอจะทราบกันแล้วแหละครับว่าตัวละครสำคัญในเนื้อเรื่องเนี่ยก็มักจะมีอะไรที่เป็นจุดสังเกตให้น่ารักเหรือแม้กระทั่งเป็นผลของเวทมนต์ตามมาอยู่บนบริเวณใบหน้าหรือบริเวณรอบตัวก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันครับ เช่นสร้อยคอของยูโนะที่ในภายหลังนั้นก็มีบทบาทในภาควังหลวงแห่งเงาอีกด้วย หรือแม้กระทั่งผมเปียของโนเซลที่มีเรื่องราวน่ารักน่ารักให้เราได้สัมผัสกับตัวละครตัวนี้ หรือแม้กระทั่งตราแฉกนะครับบนบริเวณหน้าผากของจักรพรรดิเวทมนต์อย่างจูเลียสก็ได้มีการหยิบยกขึ้นมาเล่นกับอุปกรณ์เวทมนต์ที่ทำให้เขานั้นมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งนั่นเองครับ โดยที่เรานั้นจะมาพูดถึงก็คือรอยขีดบากของแอสตานะครับที่เป็นลักษณะขีดแล้วก็มีขีดคั่นคล้ายๆกับหน่วยนับตัวเลข ที่มักจะปรากฏออกมาบริเวณผ้าคาดผมของแอสตาครับตอนแรกนั้นผมก็มีความเข้าใจว่ามันอาจจะเป็นตอนที่วานิซ่านะครับเย็บผ้าคาดมาให้แอสตาเฉยๆและได้มีการใส่เข้าไปในตัวละครทำให้ตัวของแอสตาดูเท่มากขึ้นเท่านั้นเอง แต่ดูไปดูมาแล้วเนี่ยตัวละครอย่างดันเต้นั่นเองนะครับก็ได้โผล่ออกมา และตัวของดันเต้เองนะครับก็กลับมีสัญลักษณ์คล้ายๆแบบนี้ด้วย รวมไปถึงในร่างยูไนท์ของแอสตานั่นเองนะครับก็ได้มีสัญลักษณ์แบบนี้อยู่บนหัวอีกด้วยครับอย่างไรก็ตามเราก็อยากจะให้ตัดการมโน
มันก็จะโอเค
ก่อนที่เราจะเล่นดีกันอย่างใช่ไหมขอให้เลือกว่า ขอให้ดูวิธีว่าเราต้องกดอะไรมั่ง
เด็กอะไรจะถาม
มีอะไรมั่ง
ว้า
ปีอะไรสกปรกที่สุด
ของ
อะไรอ่ะ
โอ้โห
ปีโป้ตกติ
ยังจะเรียกมาอีกเหรอ
แม่หรือพรุ่งนี้
ได้หาหนึ่งตัวด้วยนะ
แอนวันเดย์ตอบได้ที่เราตัวใครรักตัวไหน
คือเด็กเขาได้
เด็กเราตัว
เยี่ยม
อ้าวป้าไปไหนอ่ะ อ้าวป้าแม่ใส่แม่ แม่ก็อยู่นี่ แม่แม่แม่ ป้าไป
ฮาบุย เอ๊ะแม่อยู่ไหนเนี่ย นี่ไงอาจารย์
แม่สำรองของฉัน ต้องเอา
ต้องเก็บตัวนี้ก่อน
แม่สำรอง
ลงไป
โอ้โห คือ มันจะเดินมา ไม่เป็นไร ไปถึงก็ตาย
สรุป
Black ครับ1-1อารีนากับราฟโซนจิ๋วครับ เธอแรกพุ่งไปต่อยไก่ แล้วก็ลุ้นไม่ให้หลับ ผมไม่หลับปุ๊บ ก็หนีครับหมุนทีละ 2,000 ครับ มา แล้วพอ turn ที่3 turn ที่3อย่าเพิ่งใช้ไม้ตายครับหมุนก่อน มันยังใช้ท่าลม ต้องอัดให้มันเหลือต่ำกว่า อย่าเพิ่งแรงขนาด 420 เอาต่อย3ทีอ่ะ จบเลย ต่อย3ที